ยิ้มอย่าให้ได้เป็นบ้างนะ
โอ้โหนึกว่าคนแรกอีกแล้ว
ทำไมมันทำไมกดไม่ติดเนี่ยเมื่อกี้
ใครคือ
ปิงเหรอ
กูดแคทน่ะ
พี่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 
กูดแคทก็คือ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้กดไม่ติดอ่ะเพราะอะไรวะหรือไม่คนกดก่อนแน่เลย
มีคนทำหน้าที่ให้แล้ว
ใช่ใช่มีคนทำหน้าที่ให้เรา
ใช่เหรอไอ้
เอาไปดูเปลี่ยน
คนคนคนทำคนแรก
สี
impostor วะเนี่ย แกล้งวะเนี่ย
อาจจะใช่น่าน่า
คือคือผมจะบอกว่า ผมมี quest สแกน แล้วมี quest หนึ่งที่ผมไม่กล้าไปคือห้องน้ำมัน
ไปด้วยไปได้ไปได้ไปด้วยไปด้วยได้ไปด้วยได้
มันไม่อันตรายชิบหายเลยนะ
อ๋อพี่ ไม่
เดี๋ยวก่อนกูดแคทนี่ใครวะ
ไม่
ไม่คุ้นเลย
นี่เอเชียใช่ปะ
พี่พี่อ้ำพี่อ้ำ
นี่ไงนี่ไง
ping เยอะว่ะ ping สี่ร้อย
โอเคครับ
อ่ะ skip ไป
สีสีม่วงประจำที่ครับ รอแก้ไฟแต่ import ไม่ปิดไฟ
โอเคเขาเขาเชื่อเธอแล้ว
ติวติวติวไม่ต้องตามพี่เกมนะพี่ไม่ไว้ใจเองติวละ
โอเคตองเป็นโอเค
เกมเกมเกมเมื่อกี้เรา
เพราะ ว่าตองจะเป็น
เกมเมื่อกี้เราอาจจะจับมือกันแต่เกมนี้พี่ว่า
ไม่ต้องตามเขาจะฆ่าหรือเปล่า
พี่ว่า พี่ว่าสีดำดีกว่าว่ะพี่พี่ไปกับสีดำดีกว่า
ได้ได้ดูบอกแล้วพี่จองเลือก impostor นะจะไม่
เอาละ
เออว่ะดำ impostor เฮ้ยสีสีดำฆ่าฆ่าตรงด้านซ้ายรอบหนึ่งอ่ะโคตรน่ากลัว
สีสีดำเสียไอ้นี่ไงเสียทุบโต๊ะแล้ว
คือก็ยอมเสียได้ไหมยอมได้เหมือนกัน
อ๋อ
ยอมได้ impostor ไม่ต้องใช้รูปโต๊ะถูกปะไม่ต้องใช้
เออว่ะงั้น
ใช้ก่อนเลย
ผมไปกับสีแดงดีกว่าติวติวติวไปกับพี่ดีกว่า
เออมามามาเดี๋ยวไปได้ห้องน้ำมันใช่ไหมโอเค
เออมีมีใครใครมีสแกนมากับผมก็ได้นะผมก็มี
หนูมีหนูมีหนูมี
ไม่มีหรือเปล่าไม่แน่ใจก่อนดูก่อน
ผมว่าสแกนไม่แค่คนเดียว
คิดว่าไม่น่ามีไม่ถ้ามีสองคนแล้วมันก็
ใช่
สองคน
ไม่น่ามี
มันก็มีแค่สองคนถูกปะ
ถ้างั้นเจอเจอกันที่ห้องสแกน
อ้าวเนี่ย impostor ไปแล้วคนหนึ่งอะใช่ปะเนี่ย
โหวตทิ้งไปด้วยหนึ่งโหวต
quest เมื่อกี้มันลดปะถ้าลดก็คือถิงเป็นนะเนี่ย เอ้ยไม่บอกว่าวะ
ถ้ารถ
มันไม่มีมัน
ถ้าลดก็คือถิงไม่เป็น
ตลอดเลยเออ
ใช่กูจะนัวมึง
ไม่ตอนนี้ตอนนี้วิวีเห็นพี่กดบทยังอะพี่กดแล้วมันไม่ติดอะ
พี่กดแล้วพี่กด
กดแล้ว
กดไม่ติดคือพยายามเออติดแล้วเหรอไม่รู้ดูไม่มีเน็ตเป็นไรวะ
โอเคสีเหลืองเป็น
ใจเย็น อย่าสิบวิสุดท้าย
import โหวต
import อีกแล้ว
โหวตตองสองคนแน่เลย
คือไงหนึ่งคนในนั้นอะ
ไม่มีสแกนนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไม่มีสแกนไม่มีสแกนไม่มีสแกน
ผมว่าผมว่าเครื่องน่าจะพังอ่ะคือผมเห็นผมสแกนคนเดียวอ่ะ
หรอ ไม่มี waiting for หรอ
ทำไมไม่เห็นเรา
ไม่มี waiting for
อ่า ชัดเจน กะแล้ว
พัง
ทำไมถึงตก ปกติต้องให้พี่ตกไม่ใช่หรอ ปกติไม่ว่าพี่จะเป็น im หรือเป็นเป็นเป็น crewmate พี่กดนะแต่ตอนนี้พี่พี่คนเดียวกว่าพี่ได้ไง
เลยอะกดกดทีไรก็นับนับถอยนับถอย
เราเรารีบ ออกไงเรารีบออกคุณไม่ทันเราเองอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่ ทุกคนก็เห็น
คนคนไม่ไม่คนที่สแกนด้วยกันว่ายังไงอ่ะ ว่ายังไงดี
คือผมผมกดรัวๆเลยอะแต่ผมไม่เห็น wait for
ไม่มีใช่ปะ
ไม่มี
เราเราเร็วเกินไปไงคุณชาย
เจ้าไง ให้ให้ให้สีขาวเลือกเลยจะโหวตสีดำหรือโหวต skip เอาเลือกเอาเดี๋ยวตาม
ของฝั่งสีดำแล้วอะโอล่า
report รัวๆเลยเมื่อกี้
แน่แน่
แต่เมื่อกี้มันก็
มีที่ใครแก้ไฟอ่ะ ไวโคตรๆเลย impostor แก้เองปะเนี่ยสีขาวว่าไงครับ เอาไง
double kill พวกหนูหรือเปล่า
สีขาวไงสีขาวไง ไม่ดำก็ skip เลือกเลือกให้อันหนึ่งตามเลย
ทิชชู่ทิชชู่
ทิชชู่อ่ะตามไป
โอเค
ไม่นะอีมอสอะพี่พี่อ้ำใช่ไหม
พี่อ้ำเฉยเลย พี่อ้ำไม่มีพี่อ้ำไม่มีสแกนฮัลโหล
เมื่อกี้มันอยู่กันสี่คนมัน double kill ก็ได้ทำไมพี่ไม่
ได้ก็แย่แล้ว impostor หลุดไปคนนึงอ่ะจะเล่นยังไงอ่ะใช่ไหม
อ้าวแสดงว่าพี่อ้ำก็เป็นนะดิจะปาด
เป็นก็แย่แล้ว เดี๋ยวตามได้เลยตามได้เลย ตามได้เลย
impostor เผากันแล้ว
เอาอะ
ดำดำบอกให้พี่อ้ำปาดคู่
เฮ้ยนี่พี่ต้องดูดิ
กูโดน
ไม่รู้อ่ะกูโหวตสีดำ
พี่ต้องโดน
แสดงว่าถิงไม่เป็น
บอกด้วย
รอบนี้พี่ถิงไม่เป็นพี่ถิง
วีวีถ้าวีวีไม่ใช่พี่ขอโทษนะพี่ไม่รู้จริง
ถิงคอมพานีว่ะ
ไม่พูดดีกว่า
ห้องไฟสามคน storage หนึ่งคน ห้องไฟมีใครบ้างครับ อ้าว
คือห้องไฟทำไมไม่กด
ผมเห็นผมเห็น
ทำไมไม่กดอ่ะ
ห้องไฟสาม
ไม่เห็นศพ
ม่วงตาย
คนครับห้องไฟสามคนรู้แค่นี้ครับ
เหรอ
มีแค่แค่นี้ แล้วก็
โหวตเลยไม่ได้เหรอ
storage หนึ่งคนครับ
จริงๆห้องไฟอยู่กันสี่คนนะ
แอดมินหนึ่งคนครับครบครับ
โหวตโหวตเลยไม่ได้เหรอ
เอาใคร เอาใคร
ผมว่านายอำเภอ
นายอำเภอคนไหนวะ
นายอำเภอ คนไหนวะ เหลืองเหลืองเหลืองหรือเทาอ่ะ
สีขาวสีขาว
เหลืองเหรอ
เหลืองหรือเทา เหลืองนี่ ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นทุกคนฟังผมก่อน
อ่า ฟังฟังฟัง
ว่าไงครับว่าไงครับ
คือ
ใครอยู่ห้องไฟเมื่อกี้สามคน
อยู่ไหนกัน
คือสามคนล่าสุดอะมีผมมีสีฟ้าแล้วก็สี
ฟ้าขาว
แดง
แดง เหลืองอยู่ไหน
ฟ้าขาวแดง
ผมอยู่ห้อง
เหลือง
ใช่
ต้นไม้ครับผม
อยู่ไหนเอาตอบไม่ถูกนะ เหลืองอยู่ไหน
ผมอยู่ห้องต้นไม้ครับผม
ไม่ใช่ไม่มี
คือ
อย่าเอาอีกแล้วเหรอ
มีครับผม
ตั้งแต่ไม่อยากว่าตอนนั้นแล้วนะ
อย่า
ไม่ไม่ไม่กูไม่เชื่อ
คุณตกปุ่มแล้วคุณมาโหวตคุณเล่นปะเนี่ย
ไม่ ไม่รู้ว่าเอาสีเหลืองก่อนละ ไม่สนใจอะไรละ
เดี๋ยวทุกคน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ผมบริสุทธิ์
ผมจะบอกว่าผมเพิ่งมากับสีแดงจากห้องสแกนด้านขวาสีส้มก็น่าจะเห็น
อ่าตอนตอน ตอน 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 ตอนที่ไฟดับใช่ไหม นี่อยู่ขวาเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็เดินมาห้องแอดมิน แล้วก็ดู แล้วก็เห็นห้องไฟสามคน แล้วแล้วก็เดินมาตบปุ่มเลย เห็นแค่นี้ครับ
ผมอยู่ห้องต้นไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ที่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 อยู่ฝั่งซ้ายอ่ะจะมีสองคนคือสีฟ้ากับสีเหลือง
โอเคครับ โอเค
ฮะแต่เมื่อกี้มาจากห้องพี่
ฮะ เดี๋ยวเหลือง ใช่เหรอ
สีฟ้ามาจากห้อง
เหลืองเหลืองตอนแรกก่อนที่จะมาซ้ายอยู่อยู่ไหนทำเพชรอะไรอยู่ครับ
จิ้วนะ
ล่าสุดเพชรล่าสุดคืออะไรครับ
ฮะ
สีเหลืองเพชรล่าสุดคืออะไรครับ ก็
ไอ้ที่มันปรับระดับอะของต้นต้นไม้อะพี่
ปรับต้นไม้ ก่อนต้นไม้ทำอะไรอยู่
หึ
ก่อนต้นไม้ทำอะไรอยู่
เดินเล่นครับผม
เกิดอะไรฆ่าหรือเปล่า
เอาไงดีทุกคนว่าไง ใจตอนนี้ใจอยู่สีเหลือง แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ผมบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
skip ไหม skip ทง quest ไหมหรือว่าจะโหวต เอา เอาเลือกมา แล้วแต่เลย
ถ้าถ้า skip ถ้า
ขาว
skip ทำ quest ผม ต้องมาซ้ายแล้วนะผม
quest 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 ของพี่เหลืออันเดียว
ผมผมเหลือสองอันด้านซ้ายส่วนสีแดงอ่ะน่าจะเหลือทุกอันเลยเพราะเดินตามผมในเกม
ห่วย
ใช่
โห ไม่ทำเลยอ่ะแพ้แล้วมั้งอ่ะ
สีสีแดงคือยังไม่ทำ
โอ
พี่ต้องพาไปทำด้วย
้ ขออนุญาตบทสีเหลืองนะครับ หรือบทกับผมก็ได้นะ แล้วแต่เลย
ไม่ทันแล้ว
โอ้โห
สคริปต์
สคริปต์ไปเหรอ
นี่ไงก็เดี๋ยวรอคนตายอีกสักคนแล้วค่อยมากดก็ได้มั้งสีสีแดงไม่ใช่ละ
โอ้ my god อะไรวะเนี่ย
ผม
ตั้งรอให้เกิดพี่ดอก
ผม skip ผม skip
ผมโหวตสีเหลืองอ่ะเอาตรงๆเลย
ขอให้โชคดีทุกคน
นั่นแหละครับผมก็โหวตสีเหลือง
นี่ไงนั่นไง
ทำไมไม่มีใครเชื่อใจหนูเลย
สีดำ
ทำไม